มาอีกแล้วจ้า มาอีกแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้มีไก่ตัวบักใหญ่อีกแล้วเฮาสิเฮ็ดหยังกินวะติ อัน เฮ็ดตั้งแต่แนวกินไทยให้เบิ่งมาอยู่บ้านอยู่เมืองเพิ่นเฮ็ดอีหยังกินวะติ วันนี้เราจะทำ roast chicken นะคะ ปกติอยู่ประเทศอังกฤษนี่เขาสิมีมื้อแบบว่า Sunday roast จังซี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้มันวันเสาร์เฮาก็สิกิน วันเสาร์มันนี่ล่ะบ่ต้องไปถ่าวันอาทิตย์ Sunday roast เขาเจ้าก็สิ อบเนื้ออบหมูอบไก่ไปซั่นล่ะจ้า อันนี้ล่ะแนวกินบ้านเพิ่น ใส่บางคนเพิ่นก็อบ บ่ต้องใส่อิหยังเอาไก่เข้าเตาอบเลยเด้อจ้า แต่ว่านี่คือ สูตรให้มันหอมคันแม่นบ้านเฮาก็สิแม่นผักอีตู่ผักโหระพาผักอิหยังก็ว่าไปล่ะจ้านี่ อันนี้เขาเป็นผักหอม บ้านเพิ่นเฮาก็ยัดใส่ค่ะยัดใส่ ทีนี้เฮาก็สิ หาหัวหอม ยัดลงไปจ้ะยัดเข้า ง่ายค่ะแนวกินบ้านเพิ่นนี่ง่ายคักพี่น้อง ใส่พริกไทยนิดๆ เลี้ยวเลี้ยว บ่ได้ยุ่งยากเลยจ้ะ ทีนี้เราก็จะเตรียมเข้า oven นะคะ ขอล้างมือ เก็บพื้นที่ก่อนแป๊บหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวมารอดูกันเนาะจ้ะเนาะ เสร็จแล้ว เห็นบ่เนาะพี่น้อง ไก่เข้า oven ไปแล้ว บาดนี้ก็มาเตรียมมันจ้ะ บ้านเฮาก็ ไก่นึ่งแล้วแล้วก็ไปนึ่งข้าวซั่นตั่วเนาะแม่นบ่ <laughs> บัดนี้ก็มาเตรียมมัน สิเอาไป อบคือกันจ้ะ เตรียมมัน เขาเรียกว่า roast potato ว่าซั่นพี่น้อง ถ้าแต่พี่น้องกินแนวกินบ้านเฮาหลายนั่นนะก็เลยโอ้ เปลี่ยนบรรยากาศกันนะ แนวอยู่แนวกินบ้านเพิ่นเป็นจั่งใด อันมันฝรั่งนี่ แล้วแต่ละแล้วแต่เด้อจ้ะห่าลางคนเพิ่นก็กินแบบว่าแบบบดใส่เนยใส่หยังล่ะจ้ะ กับอาหารประเทศอังกฤษห่าลางคนเขาเจ้าก็อบห่าลางคนเขาเจ้าก็ต้มแล้วก็บดใส่เนยใส่นมจ้ะ เดี๋ยวก็คอยดูหน้าตาเนาะจ้ะเนาะ ขอต้มก่อนนะหันมาให้เบิ่งกันเนี่ยค่ะต้ม อันนี้คือสูตรแม่นิกเฮ็ด roast potato เดี๋ยวมารอดูต่อไปนะคะ จ้าพี่น้องหน้าตาของมันก่อนสิเข้าอบเด้อจ้าในนี้ก็จะมีเนย มีเกลือ มีพริกปาปริก้าผงเด้อจ้า แล้วก็น้ำผึ้งนิดๆจ้า เดี๋ยวรอดูต่อไปนะจ๊ะ จ้ามาดูหน้าตา นี่แหละจ้า roast chicken อาหารเย็นวันนี้พี่น้อง จ้านี่แหละค่ะ English roast chicken roast dinner เสร็จแล้วจ้า